มาแล้วครับขบวนห้าห้าหกนะฮะ ก็กำลังจะผ่านบ้านหนองแวงไร่นะครับ ส่วนห้าสามสองนี่ก็ออกท่าพระมาครึ่งทางแล้วนะ คือ ตามตูดกันมาเลยนะ ส่วนห้าหนึ่งเจ็ดก็ออกบ้านหันมาแล้วนะครับ วันนี้รถสินค้ากลับหมดแล้วนะ ส่วนห้าห้าแปดนี่ก็ออกมาแล้วนะแต่น่าจะมืดนะฮะห้าห้าแปด น่าจะไปสวนกับห้าหนึ่งเจ็ด แถวแถว บนสถานีหรือไม่ก็ลงสถานีไปแล้วนะฮะห้าห้าหกนะฮะ